สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
บริษัทเซลล์ MG ประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตและผู้จำหน่ายรถยนต์ MG ในประเทศไทย ได้ออกมากระตุ้นตลาด ให้กับรถยนต์นั่งในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 2556 โดยจัดรถสปอร์ตคูเป้ซีดาน MG5 ตกแต่งเป็นรุ่นพิเศษ โดยมาพร้อมสีตัวถังใหม่ และคุมโทนการตกแต่งทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสไตล์โมโนโครม และใส่ออปชั่นเพื่อการขับขี่ไว้อย่างครบครัน ทั้งนี้เพื่อสร้างความคุ้มค่าและตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ สำหรับ MG5 รุ่นฉลองครบรอบ 10 ปี หรือในชื่อรุ่น 10 Anniversary Special Edition ได้มาพร้อมกับการตกแต่งภายนอกด้วยสีเทาดำ เพื่อบ่งบอกถึงความเป็นรุ่นพิเศษ ด้วยตัวถังสีเทา Crayon Grey ซึ่งเป็นเฉดสีใหม่รับกับชุดแต่งสีดำรอบคัน พร้อมโลโก้ 10 Anniversary บริเวณฝากระโปรงท้าย และโลโก้ MG สีดำ Glossy Black พร้อมติดตั้งล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว สีดำ ตกแต่งด้วยสัญลักษณ์ 10 Anniversary รัดด้วยยางขนาด 215/50 R17 สำหรับอุปกรณ์มาตรฐานของ MG5 รุ่นพิเศษ จะประกอบไปด้วยไฟหน้าแบบ LED พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ กระจกมองข้างปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้า เบาะหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด 7 นิ้ว ระบบปรับอากาศแบบดิจิตอล ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง หน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้ว ที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto กุญแจ Smart Key พร้อมปุ่ม Push Start เป็นต้นครับ ขณะที่ระบบความปลอดภัยมาตรฐานที่ใส่เข้ามานั้น จะได้แก่ระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อม Auto Brake Hold ระบบควบคุมการเบรกในขณะเข้าโค้งด้วยความเร็ว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถลระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ถุงลมนิรภัยคู่หน้าและด้านข้าง กล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา และสัญญาณเตือนกับระยะช่วยถอยเป็นต้นครับ ส่วนในด้านระบบส่งกำลังของ MG5 รุ่นพิเศษ จะถูกติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบที่มีความจุ 1.5 ลิตร โดยให้กำลังสูงสุด 114 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 150 นิวตันเมตรที่ 4,500 รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ CVT 8 สปีดขับเคลื่อนล้อหน้า รองรับน้ำมันสูงสุดอีก 85 ส่วนราคาอย่างเป็นทางการของ MG5 10 Anniversary Special Edition ใหม่ ทางค่ายเองได้เน้นราคาให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่าย โดยมีการปรับราคาลดลงจากเดิม 89,100 บาท โดยตั้งราคาอยู่ที่ 589,900 บาท แต่จะมีให้เลือกเฉพาะสีเทา Crayon Grey เท่านั้นครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ